สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ชื่นชอบการติดตามข่าวสารบนวงการบันเทิงจีนค่ะ ตอนนี้เป็นช่วงสิ้นปีแล้วนะคะ ธันวาคมก็จะมีหลายๆแพลตฟอร์มที่เขาก็จัดอันดับนะคะ ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์แล้วก็ความโด่งดังของดาราอะไรเงี้ยออกมาหลายๆโพลกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับใน episode นี้หวานเอานะคะ โพลจาก Sohu Entertainment มาฝากค่ะ เป็น เก้า ซีรีส์ที่มีเรตติ้งน้อยลงนะคะ จากในช่วงที่เริ่ม on air ก็คือถ้าช่วง on air สมมุติว่าได้ แปด แล้วก็ตอนจบได้ เจ็ด อะไรแบบนี้นี่ก็คือความหมายของโพลนี้นะคะ ว่ามันมีเรื่องอะไรบ้าง เก้า เรื่องด้วยกันค่ะ บนโต้ป๋านนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าทางโซฮูนั้นจัดอะไรบ้างค่ะสำหรับนะคะเรื่องแรกเลยค่ะ เป็นเรื่องม่านมุกม่านหยกกันก่อนเลยนะคะ เพิ่งจะจบไปนะคะ จริงๆแล้วถ้าตอนจบแบบอื้อหือพระเอกของพวกเราเนี่ยเหยียนจือจิ้งก็คือหนิงเกอไม่ไม่ตุยไปอะนะคะ น่าจะได้คะแนนเพิ่มขึ้นบนโต้ป๋านค่ะ แต่พอพระเอกตุยนะคะ ก็กลายเป็นว่าลดลงจาก หกจุดสาม เหลือ หกจุดศูนย์ นั่นเองค่ะ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาพูดกันถึงเรื่องแรกเลยนะคะ คะแนนปิดนะคะ ตอนคะแนนปิดของมั่นมุกมั่นหยกนั้นจะน้อยกว่าคะแนนเปิดนั่นเองค่ะ เพราะว่านะคะทุกคนต่างก็ลงความเห็นว่ามันเป็นตอนจบที่ทำให้ผู้ชมนั้นผิดหวังนะคะ เพราะอย่างน้อยในนวนิยายต้นฉบับเนี่ยนางเอกของพวกเรานั้นมีทั้งคู่ชีวิตที่อยู่กันยาวนานนะคะ แล้วก็มีความสุขมากๆเลย เพราะฉะนั้นในเวอร์ชันละครก็ควรจะให้นางเอกของพวกเรามีทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นความสุขบวกด้วยความประสบความสำเร็จในธุรกิจนะคะ รวมทั้งมีสามีที่มีอายุยืนยาวอยู่ด้วยกันจนมีลูกมีหลานอะไรด้วยนะคะ แต่ว่าพอมาจบแบบเศร้าๆนะคะ ก็เลยทำให้เออฉากจบที่ปิดแบบแบบเศร้าเนี่ยก็ทำให้มีความสุขไม่เพียงพอก็ทำให้คะแนนโหวตนั้นก็จะลดลงนะคะ แต่ปกติแล้วเราก็ต้องเข้าใจด้วยนะคะว่าน้องเจ้ารู้ซือของพวกเราจะมีกลุ่มที่เป็นแอนตี้อยู่แล้วมี hater นะคะ เพราะฉะนั้นบางทีการไปกดนี้มันก็แบบบนโต้ป๋านบางทีมันก็วัดยากเหมือนกันนะเพื่อนๆ บอกไม่ถูกว่าควรจะเชื่อถือได้หรือเชื่อถือไม่ได้ แต่ก็เอาเป็นว่าที่จีนเขาก็ยังคงนิยมเอาเว็บไซต์โต้ป๋านมาเป็นอ้างอิงอยู่นะคะต่อมานะคะก็เป็นซีรีส์เรื่องดารารักนิรันดร์ค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะ คะแนนเปิดบนโต้ป๋านนั้นนะคะ เรตติ้ง เจ็ดจุดห้า เลยล่ะค่ะ แล้วก็ในช่วงกลางนะคะ ก็มีเพิ่มขึ้นมาอีกในช่วงกลางของเรื่องขึ้นเป็น เจ็ดจุดเจ็ด นะคะ ซึ่งก็ถือได้ว่าเรื่องนี้เป็นอะไรที่ ที่มีความพีคแล้วก็ได้รับคำชื่นชมเยอะนะคะ เรื่องนี้นำแสดงโดยติงอี้ซีแล้วก็อี้ซูซินนั่นเองค่ะ แต่ว่าตอนจบนะคะก็เหลือเรตติ้งคือลดลงมานิดหนึ่งก็คือเหลือที่ เจ็ดจุดห้า นั่นเองค่ะ ก็คือเหมือนกับเออขึ้นนะคะ เริ่มต้น เจ็ดจุดห้า จากนั้นก็เป็น เจ็ดจุดเจ็ด นะคะ พอถึงกลางเรื่องแล้วก็ลงมาที่ เจ็ดจุดห้า เหมือนตอนเริ่มต้นตอนจบของเรื่องนะคะ แต่ก็ยังถือว่าอยู่ในระดับสูงอยู่นะเพื่อนๆสำหรับบนโต้ป่านได้เกิน เจ็ด ขึ้นไปนะคะ ก็ยินดีด้วยกับเรื่องนี้ก็เป็นการจบที่มีความสุขด้วยล่ะสำหรับเรื่องดารารักนิรันดร์แล้วก็มีแง่คิดดีๆแล้วก็มีเสียงหัวเราะให้พวกเราได้แบบเออขำขันหัวเราะกันบ้างนะคะก็ถือได้ว่าครบรสค่ะต่อมานะคะก็มาพูดถึงเรื่องมรสุมชีวิตนะคะสำหรับเรื่องนี้เนี่ยเปิดตัวมาได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในช่วงแรกๆเลยนะคะเนื่องจากว่าบทละครมีโครงเรื่องที่น่าตื่นเต้นเดินเรื่องได้รวดเร็วนะคะเรื่องราวก็บอกเล่าเรื่องราวของเชี่ยฟังเฟยค่ะที่แต่งงานกับคนหลอกลวงนะคะจากนั้นก็หาทางกลับมาแก้แค้นโดยสวมบทบาทเป็นคนอื่นก็คือเป็นเจียงหลี่นั่นเองนะคะคุณหนูรองเจียงค่ะแล้วก็ได้มาจัดการเอาชนะแม่เลี้ยงนะคะของเจียงหลี่ซึ่งเหมือนกับเป็นผู้มีพระคุณของนางเอกนะคะเจียงหลี่เนี่ยทำให้นางเอกก็ต้องจัดการแม่เลี้ยงผู้ใจร้ายให้กับเจียงหลี่ตัวจริงซึ่งเสียชีวิตไปแล้วในเวอร์ชันละครนะคะมีการเปลี่ยนแปลงไปจากในนิยายต้นฉบับแบบโอ้โหเยอะมากค่ะพลิกเลยนะคะพลิกหน้ามือเป็นหลังมือแต่ว่าก็ยังคงมันแล้วก็สนุกมากๆเลยค่ะเอาละค่ะก็มานะคะในตอนท้ายของเรื่องนะคะคือด้วยความที่มันหลุดออกมาว่าพระเอกนั้นจะตายค่ะเพราะว่าคุณอี้เจิ้งสร้างมาเหมือนกับอุ้ยตายแล้วให้พระเอกไปออกศึกแล้วก็ให้ตายหมดเลยคนสนงคนสนิทรวมทั้งตัวเองด้วยนะคะก็เลยทำให้เกิดความไม่พอใจในหมู่ผู้ชมขึ้นมานะคะก็เลยมีการกดให้มันต่ำลงมานั่นเองก็ต่ำกว่าที่แบบเริ่มต้นที่แบบแรงๆอยู่นะคะแต่ว่าต่อมาค่ะทางด้านของเอ่อฝ่ายผลิตนะคะโดยเฉพาะหัวหน้าอย่างโปรดิวเซอร์นะคะหัวหน้าโปรดิวเซอร์อย่างคุณอีเจิ้งก็เรียกคุณอู๋จินเหยียนแล้วก็คุณหวังชิงเย่นะคะซึ่งก็เป็นดาราสนิทในสังกัดอยู่แล้วเนี่ยเอามาถ่ายทำตอนแสนหวานอีกครั้งหนึ่งนะคะซึ่งก็ทำให้เหมือนกับแบบให้เข้าใจใหม่ว่าพระเอกนั้นไม่ตายนั่นเองค่ะแต่ว่ามันก็มีวิดีโอหลุดออกมาแล้วว่าพระเอกนั้นโดนหอกแบบเป็นสิบสิบอันเลยนะคะแทงทะลุอกเลยค่ะจุ้งนะคะเลือดไหลทะลุนะคะ <laughs> มันหลุดออกมาแล้วบนเวยป๋อนั่นเองแต่ว่าไม่เป็นไรนะคะในเวอร์ชันละครเราไม่ได้เห็นฉากนั้นค่ะเราก็เลยได้เห็นฉากหวานๆนะคะของพระเอกนางเอกแล้วก็ได้เห็นลูกด้วยค่ะก็ทำให้ความโกรธของผู้คนนั้นนะคะสงบลงไปนั่นเองเพราะว่าเรื่องนี้ในนวนิยายต้นฉบับก็จบดีแฮปปี้มากๆนะคะแหมเกือบไปจริงๆค่ะคุณอีเจิ้งบอกเลยว่าเกือบไปนะคะมาที่เรื่องต่อมานะคะนั่นก็คือห้วงคำนึงดวงใจนิรันดร์ค่ะซีซั่นที่สองนะคะก็เป็นหนึ่งในละครที่มีเรตติ้งตกต่ำที่สุดในปี สองพันยี่สิบสี่ ด้วยค่ะเมื่อเปรียบเทียบกับซีซั่นแรกของห้วงคำนึงดวงใจนิรันดร์นะคะซึ่งเปิดตัวเมื่อปี สอง พันยี่สิบสาม เนี่ยทำได้ดีมากๆเลยค่ะ ตอนนั้นได้ถึง เจ็ดจุดแปด บนโต้วป๋านนะคะ แล้วก็ได้เป็นละครจีนคอสตูมโบราณที่ได้ความนิยมสูงสุดทางออนไลน์ในปี สองพันยี่สิบสาม อีกด้วยค่ะ แต่พอมาซีซั่นที่สองของปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ห้วงคำนึงดวงใจนิรันดร์นี้เริ่มต้นที่ หกจุดหก ค่ะ จากนั้นนะคะก็จบตอนจบที่ ห้าจุดเก้า ค่ะ ซึ่งผู้ชมต่างก็บ่นเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงอันมหัศจรรย์ แล้วก็ตัวละครที่แฟนๆของรายการแบบไม่สามารถจะเข้าใจบทละครที่เอามาเอามาปรับเปลี่ยนจากในตัวของนวนิยายต้นฉบับได้นะคะ เออ จุดนี้ก็เข้าใจได้อยู่ คือเรื่องนี้มันค่อนข้างจะเล่นกับความรู้สึกของคน แล้วก็ดาราที่เป็นฝ่ายชายนั้นต่างก็มีแฟนคลับเนาะอยู่ด้วย เออ แฟนคลับของแต่ละคนอย่างเหนียวแน่นนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว เออ การวิพากษ์วิจารณ์ก็เลยก็เลยค่อนข้างจะมีความหลากหลาย แล้วก็บางทีถึงขั้นทะเลาะกันด้วยอะไรแบบนี้นะคะ ก็ทำให้เกิดการขัดแย้งเช่นเดียวกันเข้าใจได้ค่ะ มาที่เรื่องต่อมานะคะ บุปผาอลวนค่ะ เรื่องนี้นะคะนำแสดงโดยคุณหลิวเฉียอี้ แล้วก็คุณจูจิงอี้ค่ะ ซึ่งสำหรับเรื่องนี้โดยธรรมชาติของโปรเจกต์แล้วนะคะ เป็นซีรีส์แบบ low budget นะคะ แต่ว่าเป็นมามืดค่ะ ได้รับความนิยมอย่างคาดไม่ถึงเลยนะคะ เป็นเรื่องราวของนางเอกที่เปลี่ยนใบหน้าไปนั่นเองค่ะ ก็เป็นว่านะคะ บทนี้ได้รับการจับตามอง แล้วก็คุณจูจิงอี้เริ่มต้นจากการเป็นตัวร้ายนะคะ ก็เป็นเรื่องแรกซึ่งแหมออร่าดีจริงๆ บอกเลยออร่าของความเป็นตัวร้ายนี่เด่นกว่าออร่าของความเป็นนางเอกอีกนะคะถือว่าเป็นละครมามืดนะคะ ยอดวิวออนไลน์ทะลุแบบอุ้ย หนึ่งจุดสอง พันล้านเลยค่ะเพื่อนๆ ถือว่าดีกว่าละครต้นทุนสูงโปรเจกต์ S กับ S Plus หลายๆเรื่องในปี สองพันยี่สิบสี่ เลยนะคะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆจำไม่ได้ว่าบุปผาอลวนเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็คือ มันเกี่ยวกับเรื่องราวของพานเยื่อพระเอกนะคะ ซึ่งหล่อมากๆเลยค่ะ เป็นชายหนุ่มที่หล่อมีชื่อเสียงสุดๆในเมืองหลวงนะคะ แล้วก็ตัวละครหยางชายเหวยค่ะ หยางชายเหวยนั้นก็เป็นคู่มั่นหมายกับพานเยื่อมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะคะ แต่ทีนี้ต่อมาค่ะ ครอบครัวของหยางชายเว่ย ครอบครัวของฝ่ายหญิงถูกสังหารเรียบเลยนะคะ ทางด้านนางเอกของพวกเรานั้นก็มีเหตุบังเอิญที่โดนเปลี่ยนหน้าไป เพราะว่าคนที่รักพานยั่วนั้นแบบ อื้อหือ อยากจะแต่งกับพานยั่วมาก ซึ่งก็คือแบบตัวจิงอี้ก่อนน่ะนะคะ แต่ว่าก็เปลี่ยนหน้าไปแล้วก็เลยเอาเป็นว่าก็มาร่วมกันสืบหาเรื่องราวนะคะต่างๆ แล้วก็ได้มาเจอผู้ร้ายตัวจริง เออ เรื่องนี้ก็มีความแปลกใหม่ดีนะคะ พันยั่วของพวกเราก็รักนางเอกมากนะคะ หลังจากที่แบบเข้าใจผิดคิดว่าหยางชายเหวยนั้นเสียชีวิตไปเขาก็ผมขาวภายในค่ำคืนเดียวเลยนะคะ แหมชายงามมีผมขาวแซมกันเลยทีเดียวค่ะ ก็ถือได้ว่าเริ่มต้นดีนะคะ แต่ว่าตอนช่วงจบก็หล่นลงมานิดนึงนะคะ ถือว่านิดๆ แต่ว่าถือว่าเป็นละครมามืดที่ประสบความสำเร็จค่ะ ต่อมานะคะ เป็นละครของคุณหยางมี่นะคะ คุณหยางมี่ปี สองพันยี่สิบสี่ มีละครทั้งที่เป็นแบบจีนรีพับลิกันแล้วก็จีน costume โบราณออกมา on air เนาะเพื่อนๆจำได้ใช่ไหมคะก็จะมีสื่อลักปีศาจจิ้งจอกนะคะเป็นจีน costume โบราณที่แสดงกับคุณกงจินค่ะแล้วก็มีฮาบินหนึ่งเก้าสี่สี่นะคะเป็นละครแบบสายลับแนวรีพับลิกันสาธารณรัฐจีนอะไรแบบนี้ค่ะทั้งคู่นะคะได้รับเรตติ้งต่ำทั้งคู่เลยแล้วก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับว่าอนาคตของคุณหยางมี่ในวงการบันเทิงนะคะซึ่งก็เกินไปหน่อยนะคุณหยางมี่เธอมั่นคงมากๆเลยในวงการบันเทิงนะคะเดี๋ยวเธอต้องแบบแค่ต้องคัดกรองงานนะคะคัดกรองบทละครมากๆนิดหนึ่งนะคะจะได้มีอะไรที่โดดเด่นละกันนะคะอย่างเรื่องฮาบินหนึ่งเก้าสี่สี่นะคะจริงๆแล้วถ้าด้วยตามบทละครเนี่ยก็คือมันบทละครไม่ได้เลวร้ายนะเพื่อนๆเพียงแต่ว่าคุณหยางมี่ของพวกเรานะคะด้วยความที่เธออาจจะเป็นเออนางเอกที่ที่ไม่ค่อยลำบากเท่าไหร่เอางี้ดีกว่าค่ะในเรื่องก็เลยดูไม่ค่อยสมจริงสมจังนะคะแล้วก็แถมในตอนท้ายก็ยังมีชีวิตรอดอยู่อีกทั้งๆที่ทั้งๆที่อยู่ฝ่ายที่เออในในในเรื่องอ่ะคือเป็นฝ่ายที่ไม่ไม่ถูกต้องอ่ะนะคะเอาง่ายๆเออเพราะฉะนั้นแล้วก็ทำให้มันไม่สมจริงสมจังนั่นเองค่ะก็เป็นเรื่องยากนะคะที่จะทำให้ผู้ชมนั้นเชื่อนั่นเองนะคะมาค่ะต่อมานะคะก็จะเป็นเรื่องลมหนาวแล้วก็สองเรานะคะเรื่องนี้เป็นไวรัลที่ดีเลยนะคะนำแสดงโดยนะคะน้องลีโออูแล้วก็เจ้าจินไม้นั่นเองค่ะเป็นเรื่องราวที่หวานหวานนะคะเพราะว่าผู้แต่งนิยายก็สายหวานมากค่ะคุณโมเป่าเฟยเป่านะคะก็เรียกได้ว่าเรื่องนี้มีเป็นซีรีส์ที่มีคุณภาพนะแต่ว่าบทละครก็ยังไม่ถึงยังไม่ถึงแก่นที่มันเป็นความหวานอย่างแท้จริงไม่มี part ของลูกๆให้เราดูไม่มี part แบบอืมแบบเขายังไงดีอะ part หลังแต่งงานเยอะๆอะไรเงี้ยก็ไม่มีอะนะคะแต่ว่าพวกเขาก็เรื่องนี้มีการไปถ่ายทำถึงต่างประเทศกันเลยทีเดียวนะคะแล้วก็มีฉากหิมงหิมะมีพายุมีลมอะไรเงี้ยเยอะแยะไปหมดเลยค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะก็ได้รับคำวิพากษ์วิจารณ์บนโต้ป่านว่าเนื้อเรื่องเนี่ยไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะคะก็ทำให้คะแนนอยู่ที่ระดับ หกจุดห้า อะไรประมาณนี้ซึ่งก็เหมือนเขาว่ากันว่านะคะก็ต่ำกว่าละครของเอ่อที่สร้างมาจากนวนิยายต้นฉบับของคุณโม่เป่าเฟยเป่าหลายๆเรื่องอะไรประมาณนี้ค่ะก็ไม่เป็นไรนะคะแต่ชอบดูเรื่องนี้ก็ชอบดูติดอีกเช่นเดียวกัน หวานมากเลยชอบดูนะคะต่อมานะคะองค์หญิงใหญ่ก็ติดขึ้นมาด้วยค่ะเพราะว่าเริ่มต้นก็สูงกว่าตอนจบนะคะเพราะว่าในช่วงของตอนเดินเรื่องขององค์หญิงใหญ่ต่อๆไปแล้วทุกคนจะเห็นว่าบทของพระรองนั้นแทบจะเด่นกว่าบทของพระเอกซึ่งคุณจางหลิงเหอแสดงอีกนะคะก็ทำให้หลายๆคนรู้สึกไม่พอใจก็ไปกดโหวตแบบกดต่ำๆอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็มีคนพูดถึงด้วยว่าเออ ซี พี ก็คือเคมีระหว่างคุณเจ้าจินไม้กับจางหลิงเหอในเรื่ององค์หญิงใหญ่นั้นนะคะไม่ได้สร้างความรู้สึกของความมีเคมีที่ดี ไม่ได้รู้สึกถึงความรักอะไรที่ที่มีให้กันอะไรแบบนี้ค่ะ คือเรื่องนี้หวานว่านะคะ จุดที่เป็นจุดบอดที่สุดคือผู้เขียนบทละครค่ะ เขานั้นแบบยังไงดีล่ะ ไม่ไม่ได้แบบเน้นไฮไลท์ในนวนิยาย ดันมาเขียนเป็นแบบเออเป็น light comedy ด้วยซ้ำไปนะคะ มันเลยทำให้ความเข้มข้นของละครน่ะน้อยเกินไป แล้วก็ไม่ได้ดึงความเขาเรียกว่าความโหดของพระเอกของพวกเราออกมามากสักเท่าไหร่นะคะ ความโหดความฉลาด ดันมาเป็นแบบ <laughs> เป็นรองเมียโคตรๆเลยนะคะ ก็เอาเป็นว่าไม่เป็นไรมันผ่านไปแล้ว เรื่องนี้ก็ดูแบบ light comedy สบายๆไปนะคะ ต่อมานะคะก็เป็นเรื่อง The Hunter ค่ะ หรือว่า Hunting Ice นะคะ Hunting Ice เป็นชื่อนวนิยายต้นฉบับแต่ว่าพอมาเป็นซีรีส์ชื่อว่า The Hunter ค่ะ เรื่องนี้เป็นซีรีส์แนวต่อต้านยาเสพติดนะคะ เริ่มต้นนี่ โอ้โห เรตติ้งสูงมากบนโต้วป๋านนะคะ แล้วจากนั้นก็ค่อยๆลดลงค่ะ ก็มีดารานะคะ ซึ่งมีคุณภาพมากๆเลย เป็นดารารุ่นใหญ่นิดนึง คือคุณจางซ่งเหวินนะคะ มาและเรื่องนี้เล่นอยู่ด้วยค่ะ คุณภาพนะคะ เสถียรมากค่ะ ดีนะคะ แล้วก็ผู้ชมนั้นต่างก็ยังไงดีล่ะ คือในช่วงแรกๆให้ความสนใจดี แต่พอช่วงหลังๆแล้วรู้สึกว่าเนื้อเรื่องมันเกิดอืดๆขึ้นมานะคะ แต่นางเอกก็น่าสนใจนะ คุณเย่าอันนานะคะ ก็มีความน่ารักแล้วก็เซ็กซี่ดีเช่นเดียวกันค่ะ คือคุณเย่านะคะ คุณเย่าหรือว่าคุณแอนนา อันนาเนี่ยนะคะ เป็นลูกสาวของผู้ก่อตั้งหัวเว่ยกรุ๊ปของจีนค่ะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็เป็นเศรษฐีทายาทรุ่นที่สองอันดับต้นๆเลยนะคะ ซึ่งเธอมาเล่นเรื่องนี้แหละค่ะ The Hunter นะคะ ดังนั้นแล้วจริงๆเนี่ยถ้าไม่มีเขาเรียกว่าอะไรปกติแล้วจะมีคนที่คอยคอยจับผิดด้วยนะคะ จับผิดไฮโซที่มาเล่นละครอะไรแบบนี้แหละค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วก็เรียกได้ว่าได้คะแนน สี่จุดเจ็ด นะคะ โอ้โห คนมาวิพากษ์วิจารณ์สุดๆเลย เพราะว่าบทของนางเอกนะคะ ที่ คุณอันนาลูกสาวของผู้ก่อตั้งหัวเว่ยแสดงเห็นไหมมันจะมีคำสร้อยเรียกมาด้วยนะคะ ว่าเออเป็นทายาทของหัวเว่ยค่ะแล้วก็ด้วยความที่เธอยังไม่ชินกับงานแสดงเท่าไหร่นะคะ ผลงานยังน้อยค่ะ เธอก็ได้รับการวิพากษ์วิจารณ์ว่าฝีมือของเธอแย่มากไม่เหมาะสมอย่างยิ่งกับบทในเรื่องนี้เลยนะคะ เธอไม่ควรจะได้บทสำคัญระดับนางเอกของเรื่อง โอ้โห โดนเละๆเลยนะคะ ถือได้ว่าก็ สี่จุดเจ็ด แล้วก็เลื่อนๆไปจนถึง สี่จุดสาม เลยละค่ะ ก็น่าสงสารอยู่เนาะ ก็เข้าใจอ่ะ เออ คนคอยจับตาเยอะนะคะ เดี๋ยวรอเรื่องอื่นๆค่ะ เดี๋ยวมาแน่ๆนะคะ นี่ก็เป็นลำดับนะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ ที่มีคะแนนเริ่มต้นในตอน on air นี้สูงกว่าละครปิดท้ายปิดจบของซีรีส์นั่นเองค่ะ ซึ่งก็มีหลายๆเรื่องซึ่งพวกเราชอบดูเนาะ ไอ้พวกคำ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรค่าของเรตติ้งค่าของอะไรเนี่ยมันเป็นเหมือนกับเรามีเวลาเราก็เข้าไปกดอ่ะ เดี๋ยวจะให้มากให้น้อยก็เป็นเรื่องของความชอบ หรือไม่ก็เป็นเรื่องของอคติก็มีนะคะ ส่วนสำหรับนะคะซีรีส์ที่เริ่มต้นจากน้อยๆแล้วก็ขึ้นไปเรื่อยๆก็มีค่ะอย่างเรื่องหันท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักรนะคะ ก็ขึ้นเรื่อยๆเช่นเดียวกัน แล้วก็เรื่องนะคะที่คุณหลิวอี้เฟยเล่นนะคะกับผู้ชายอีก สี่ห้าคนนั่นนะคะนั่นก็ขึ้นเรื่อยๆเช่นเดียวกันนะคะคำว่าขึ้นเรื่อยๆหมายความว่าอาจจะเริ่มจาก แปดจุดหนึ่ง ต่อไปกลางเรื่องก็เป็น แปดจุดหก แล้วก็จบด้วย แปดจุดเจ็ด อันนี้ก็คือขึ้นเรื่อยๆบนโต้วป๋านนะคะก็จะมีหันท้าเนาะซีรีส์ภาคสองแล้วก็มี Story of Rose ของคุณหลิวอี้เฟยนะคะแล้วก็มีเรื่องไอ้นั่นด้วยค่ะเรื่องอะไรนะคดีเอ่อคดีแปลกประหลาดคดีลึกลับของราชวงศ์ถังซีซั่นที่สองอันนี้ก็ขึ้นเรื่อยๆเช่นเดียวกันนะคะอ่าละค่ะก็หวังว่าคงจะเปิดหูเปิดตาพวกเราเนาะว่าคนจีนเขาชอบดูเรื่องไหนกันบ้างแล้วมันก็มีความขึ้นขึ้นลงลงของเรตติ้งบนโต้วป๋านเว็บไซต์ที่เขาใช้เป็นอ้างอิงอย่างไรกันบ้างนะคะอ่าละค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆเลยนะหวานลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ